บัตรคนจนหายทำอย่างไรดี ใช้เวลากี่วันกว่าจะได้บัตรใหม่ วันนี้พี่เกดมีคำตอบมาให้นะคะ ก่อนไปฟังรายละเอียดนะคะ พี่เกดฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะไม่พลาดคลิปสาระดีๆที่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ คลิปที่ทำจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หายจะต้องทำอย่างไรนะคะ พี่เกดก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะสำหรับคนที่บัตรหายนะคะ เราสามารถไปทำบัตรใหม่ได้ที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ โดยเจ้าตัวจะต้องไปเองนะคะ ไปที่ธนาคารได้ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับใครที่ไปธนาคารกรุงไทยในเขตกรุงเทพนะคะ จะเสียค่าธรรมเนียม เก้าสิบ บาท ธนาคารกรุงไทยที่เป็นสาขาต่างจังหวัดนะคะ จะเสียค่าธรรมเนียม สี่สิบห้า บาทนะคะ เอกสารหลักฐานที่ใช้นะ ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวนะคะ ทำเรื่องเสร็จก็กลับบ้านนะคะ รอนะคะ สิบห้า ภายใน สิบห้า วันนะคะ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็ เราสามารถไปรับบัตรใหม่นะคะ ได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาที่เราไปทำเรื่องไว้นะคะ ก็เข้าไปรับได้เลยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ทำบัตรคนจนนะคะ เพราะว่ายังมี วงเงินเพิ่มให้นะคะ เดือนหน้าอีกเดือนนึงนะคะ ที่จะเพิ่ม ห้าร้อย บาทสำหรับซื้อสินค้านะคะ ไม่อยากให้เสียสิทธิ์กัน ใครที่หายรีบไปทำเลยนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีกำหนดการที่จะทำบัตรใหม่ออกมานะคะ และก็อาจจะมีมาตรการช่วยเหลือต่างๆออกมาในช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์กันนะคะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ ใครที่สงสัยนะคะว่า เปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่หรือยังนะคะ หลายๆข่าวก็บอกว่า ปลายปีนี้นะคะ พี่เกดนะคะ ก็จะบอกทุกคนว่าตอนนี้มันยังไม่มีกำหนดวันที่แน่นอนนะคะ ที่จะให้เราไปลงทะเบียนนะคะ สำหรับการลงทะเบียนเนี่ย ก็น่าจะเป็นเงื่อนไขใหม่นะคะ มีการปรับปรุงแก้ไขเงื่อนไขใหม่นะคะ ให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะคะ แผนเดิมเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสสุดท้ายก็คือ สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ แต่ว่าติดสถานการณ์โควิดนะคะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยต้องเลื่อนกำหนดออกไปก่อนนะคะ ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเป็นวันไหนอย่างไร ถ้าพี่เกดทราบแล้วนะคะ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆโดยด่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ สถานที่ที่ต้องไปนะคะ ลงทะเบียนได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ จะมาอัปเดตให้แน่นอนนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะคะ จะได้ทราบที่นี่ พร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมนะคะ บัตรหายต้องรีบไปทำโดยด่วนเลยนะคะ เพื่อให้เราไม่เสียสิทธิ์นะคะ พี่เกดต้องบอกไว้เลยว่ารัฐบาลนะคะ อาจจะออกมาตรการต่างๆมาช่วยเหลือเราอีกนะคะ เพื่อจะได้เป็นวงเงินนะคะ ซื้อของ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ